สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด หมดเวลารัฐบาลประยุทธ์แล้ว บริหารประเทศมาเกือบ แปด ปี หนี้สาธารณะใกล้แต่ สิบ ล้านล้านบาท หนี้ครัวเรือนอีก สิบสี่จุดห้า ล้านล้านบาท แต่จะขอเวลาอีก ห้า ปี พลิกโฉมประเทศ ฝันไปหรือเปล่า ช่วงนี้สภายังปิดอยู่ ถ้าไม่มีเรื่องหวยแพงมาจุกจิกกวนใจพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม น่าจะหายใจหายคอโล่งปอดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ซึ่งจะเปิดสภา แต่การเมืองภายใต้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ฉบับถอยหลังเข้ากรองเพื่อสืบทอดอำนาจของกลุ่มนายพลที่ทำรัฐประหารเมื่อปี ห้าเจ็ด เป็นรัฐบาลผสมเกือบ ยี่สิบ พรรคการเมือง จึงไม่มีความมั่นคง ตราบใดที่ไม่มีกล้วยมาคอยป้อนกันอย่างสม่ำเสมอ ขณะเดียวกันก็มีสสบางพรรคเล็กๆ ยังหลงมัวเมาอยู่กับหัวโขน จากการได้เป็นสสปัดเศษด้วยคะแนนเลือกตั้งที่ไม่ตกน้ำแค่ สามถึงสี่ หมื่นคะแนน เพราะอานิสงส์ของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ จึงเกาะแข้งเกาะขาอยู่กับรัฐบาลและสภาปรสิตชนิดที่เรียกว่าไม่ยอมไปไหนเลย สภาพการเมืองที่การประชุมสภาล่มซ้ำซาก รัฐมนตรีลาประชุมกันยกพรรคต้องนัดกินข้าวกับพรรคใหญ่ พรรคเล็กเพื่อเคลียร์ใจกัน สองถึงสาม รอบ สภาพแบบนี้แหละที่เรียกว่ารัฐบาลไม่มีเสถียรภาพแต่อยู่มาได้ถึงป่านนี้น่าจะเพราะกล้วย อย่างที่โดนค่อนแคะกัน วันก่อน ศูนย์วิจัยกสิกรไทยระบุข้อมูลเงินให้กู้ยืมภาคครัวเรือน ที่แบงก์ชาติรายงานล่าสุด ยอดคงค้างหนี้ครัวเรือนไทยปี หกสี่ ขยับขึ้นมาอยู่ สิบสี่จุดห้าแปด ล้านล้านบาท เติบโตขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับการเติบโตของยอดคงค้างหนี้ปี หกสาม ที่ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนกระทรวงการคลังรายงานสถานะหนี้สาธารณะของไทย ณ เดือนกุมภาพันธ์ปี หกห้า มีหนี้ เก้าล้านแปดแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบแปด ล้านบาท คิดเป็น หกสิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สอดรับกับนายชัยวัฒน์ วิบูลย์สวัสดิ์ อดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติ กล่าวในงานสัมมนา เหลียวหลังแลหน้า กับผู้ว่าการธปท.ว่ามีความเป็นห่วงอย่างมาก เรื่องนโยบายการคลัง หากมองอย่างเป็นกลาง ภาครัฐอยู่ในฐานะที่น่าเป็นห่วง เพราะทำงบประมาณแบบขาดดุลติดต่อกันมานานเหลือเกิน ขณะเดียวกันหนี้สาธารณะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากรัฐบาลทำนโยบายต่างๆ ต่อเนื่องมาจนทำให้ประชาชนรู้สึกว่านโยบายประชานิยมเป็นเรื่องธรรมดา มีอะไรก็ใช้จ่ายไป ส่งผลให้ฐานะการคลังซ่อนสิ่งที่เป็นปัญหาในระยะยาวไว้เยอะมาก จึงเห็นว่าแบงก์ชาติจำเป็นต้องทำนโยบายเข้มงวดที่คนอื่นไม่ชอบ ก็ต้องใจแข็งที่จะทำ เพราะถ้าไม่มีเราเป็นด่านสุดท้าย เศรษฐกิจก็ไม่รู้จะตกเหวไปอยู่ที่ไหน ทางด้านหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล อดีตรองนายก และอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติ บอกด้วยว่าการทำนโยบายการคลังขณะนี้เหมือนไม่มีนโยบาย เป็นการใช้เงินไปเรื่อยๆ ไม่เคยคิดว่าจะขาดดุลเท่าไหร่ และขาดดุลงบประมาณควรมีน้ำหนักแค่ไหนถึงจะเพียงพอ ฉะนั้นประเทศชาติตอนนี้ต้องเน้นเรื่องการมีนโยบายการคลังที่จริงจัง ใครเห็นข้อมูลฐานะการคลังประเทศแบบนี้จึงนึกถึงสิ่งที่พลเอกประยุทธ์เพิ่งพูดเมื่อไม่กี่วันว่าขอเวลา ห้า ปี มั่นใจหลายอย่างดีขึ้น เนื่องจากทำงานเต็มที่เพื่อร่วมกันพลิกโฉมประเทศไม่ให้กลับไปจุดเดิม น่าจะเป็นเรื่องละเมอเพ้อฝันลมๆแล้งๆ บริหารประเทศมาเกือบ แปด ปี หนี้สาธารณะใกล้แต่ สิบ ล้านล้านบาท หนี้ครัวเรือนอีก สิบสี่จุดห้า ล้านล้านบาท แต่จะขอเวลาอีก ห้า ปี พลิกโฉมประเทศ ฝันไปหรือเปล่า เอาแล้วงานนี้มีหนาวแน่ ศึกชี้ชะตาสามปอไปต่อหรือพอแค่นี้ บิ๊กแบ็กอัศวิน ชิงผู้ว่ากทม สนามผู้ว่ากทมเที่ยวนี้นอกจากจะชี้ชะตาอัศวินแล้ว ยังจะเป็นตัวบ่งบอกที่ชัดเจนถึงการเมืองสนามใหญ่ด้วย ความสำเร็จหรือไม่สำเร็จของอัศวิน จะทำให้เห็นทิศทางของพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตร ว่าจะได้รับการตอบรับแค่ไหนในการเลือกตั้งใหญ่ ขุมกำลังของแคนดิเดตผู้ว่ากทมอย่างพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ค่อยๆเผยให้เห็นถึงความเคลื่อนไหวที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังในการชิงชัยเก้าอี้เบอร์หนึ่งผู้บริหารเมืองหลวง ไม่เพียงแต่กลุ่มรักกรุงเทพที่เป็นสังกัดของผู้สมัครสกในปีกที่เป็นแบ็กอัพ โดยเคลื่อนไหวทำพื้นที่มาตั้งแต่ก่อนที่อัศวินจะเปิดตัว เรียกว่าเตรียมพร้อมขยายฐานทางการเมืองอยู่นานหลายเดือน กลุ่มรักกรุงเทพนับเป็นชุมทางที่รวบรวมมือดีจากแทบทุกสารทิศมารวมกัน หากสแกนจากรายชื่อผู้สมัครสก ก็พอจะเห็นว่าล้วนเป็น เด็กในสังกัดของกลุ่มการเมืองจากหลายขั้วที่ส่งมาเกาะเกี่ยวหวังเติบโตในสายอำนาจเก่ากทม ที่ตั้งเป้าต่อท่ออำนาจอีกสมัย เรื่องฐานเสียงจัดตั้งจึงเป็นจุดแข็งของอัศวินและกลุ่มรักกรุงเทพที่มีทีมงานเหนียวแน่นในพื้นที่และเป็นที่รู้จักของคนในชุมชน แต่ขณะเดียวกันจุดอ่อนสำคัญคือเรื่องของกระแสที่ดูไม่ค่อยกระเตื้องเหมือนคู่แข่งสำคัญอย่างชัชชาติสิทธิพันธ์ สะท้อนผ่านผลสำรวจความนิยมของนิด้าโพลชัชชาติยืนหนึ่งมาอย่างต่อเนื่องตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อัศวินผลสำรวจอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ดูเหมือนการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของอัศวินค่อนข้างมั่นใจ ว่าตัวเองเพิ่งเปิดตัวแต่มีความมั่นใจและเชื่อว่าจะขยับขึ้นมาอันดับที่หนึ่งอย่างแน่นอนโดยไม่ต้องปรับกลยุทธ์ สอดคล้องกับความเคลื่อนไหวของในพรรคพลังประชารัฐที่ซุ่มทำโพลของตัวเอง สุ่มประชากรกลุ่มตัวอย่างจำนวนหลายหมื่นคนปรากฏว่าชัชชาติมีความนิยม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอัศวินอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนลำดับที่เหลืออาทิวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้สมัครผู้ว่ากทมจากพรรคก้าวไกลความนิยมอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยดอกเตอร์เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ความนิยมสูสีกับผู้พันปุ่น นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีผู้สมัครจากพรรคไทยสร้างไทยที่ความนิยมใกล้เคียงกันประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มใหญ่ที่ยังไม่ตัดสินใจประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญพี่น้องสามปอที่ก่อนหน้านี้แทบจะไม่มีสัญญาณว่าจะสนับสนุนอัศวินโดยเฉพาะพี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ก็ เริ่มมีท่าทีหันมาให้การสนับสนุนอย่างเสียไม่ได้เพราะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่มีสามารถ control ได้เอาไว้เป็นฐานค้ำอำนาจในทางหนึ่งและรู้ว่าอัศวินเองก็พอจะมีอาวุธลับไปเบียดสู้ชัชชาติได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเองที่นอกจากจะให้สัมภาษณ์จนสังคมเชื่อมโยงได้ว่าสนับสนุนเด็กในคาถาแล้วนอกจากนั้นหลังจากอัศวินสมัครรับเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยพลเอกประยุทธ์ก็ได้สื่อสารกับอัศวินมีการให้กำลังใจในการสู้ศึกครั้งนี้อีกด้วย เรียกว่าสัญญาณชัดเสียยิ่งกว่าชัด ขณะที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่เคยเป็นผู้บังคับบัญชา อัศวินในตำแหน่งผู้ว่ากทมมานานเกือบ หก ปี คงไม่ต้องบอกว่ามองตาก็รู้ใจกันแค่ไหนและยังมีอะไรต้องสานต่ออีกมากมาย เลยไม่ต้องแปลกใจถ้าอัศวินจะมั่นใจ มากว่าตัวเองจะขยับอันดับมายืนที่หนึ่งในการสำรวจความนิยมครั้งต่อๆไป ด้วยฐานคะแนนจัดตั้งและแบ็กอัพระดับบิ๊กสามปอที่สามารถระดมทรัพยากรและสรรพกำลังมาช่วยไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง สนามผู้ว่ากทมเที่ยวนี้นอกจากจะชี้ชะตาอัศวินแล้ว ยังจะเป็นตัวบ่งบอกที่ชัดเจนถึงการเมืองสนามใหญ่อีกด้วย ความสำเร็จหรือไม่สำเร็จของอัศวินจะทำให้เห็นทิศทางของพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรว่าจะได้รับการตอบรับแค่ไหนในการเลือกตั้งครั้งใหญ่ มีแนวโน้มจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้หรือไม่อย่างไร ผลการเลือกตั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้สามปอคงจะได้คำตอบว่าสามารถต่อท่ออำนาจสำเร็จ หรือเห็นแล้วว่าอำนาจกำลังจะเปลี่ยนมือ คนกรุงเทพจะเป็นผู้เฉลยทั้งหมด ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Daily News และกรุงเทพธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม